โห vlog วันนี้
นี่คะ
vlog วันนี้มันเดี่ยวมาบ้าน
ดีค่ะ
โอ้เขามาอีกมารูอีกแล้ว
มาอีสมารวยอีกแล้วเป็น อี พี ที่สองเลยนะคะ
อี พีที่สองมาวันนี้มาหลายคน
มาหลายคนมากับเพื่อนที่เป็นดังคนดัง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่คุณบอกไม่ต้องอันนี้พี่ท็อปอันนั้นจำได้เจสซี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะแต่แม่ต้องเคยเห็นน้องน้องเนี่ย
ดาเซล
ถ่ายอยู่ใน
วิลเลนเน่ใช่ไหม
อ่าอ่าไอ
อ่าใช่นี่แหละ
ไอที่ไปเที่ยวอะไรกันนะ
หัวหินลา
หัวหินเหรอ
อะไรนะที่สวนสนุกอะใช่ไหมสวนสนุกเลยที่ไหน
อมตะไม่ใช่มันอัน
อ่ะสวนสนุก
สวนสวน
อมตะลา
อ๋อแม่ดรีมเวิลด์เหรอ
ดรีมเวิลด์
อ่าอ่าอ่าใช่
ใช่นั่นแหละดรีมเวิลด์
ใช่นั่งดูอยู่เป็นชั่วโมงคลิป
เป็นชั่วโมงไหม
สองชั่วโมงปะ
ใช่สองชั่วโมง
สองชั่วโมงแล้วพี่ตูนเปิดแม่ตาบอกว่าเอ้าทำไมไม่จบสักทีบอกสองชั่วโมงค่ะ
รายการมาสองชั่วโมง
เลย
รายการเหมือนหนังเลยนะแม่
เหมือนหนัง
แรงเยอะมาก
แรงเยอะนะเนี่ย
เป็นช่องของหนูเหรอ
เป็นช่องของพี่ไบรอันตันค่ะเป็นนักแสดงในนั้น
อ๋อ
ใช่เหมือนเราไปเป็นนักแสดงในนั้น
อืม
อ้าวเดี๋ยวอุ้ย
อืม
เนี่ย
เลส
อืมดู
ดูดู
ดู
โดดโดดโดดไหวไหมเนี่ย
อุ้ยมันเหมือน
ไหว
สตีฟเนาะ
หน้ามันเหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ
หน้าเหมือนสตีฟ
เหมือนกบนะ
เหมือนกบ เอาละ
เหมือนกบ
อุ้ยมันแรงเยอะมาก
มันแรงพอไอเดลี่อะเดลี่คือวิ่งตัวนี้แต่มันเดลี่ตัวนี้แต่วิ่งโดด
เยอะ
เออแม่แม่มันกัดกันกัดแม่กับเดลี่มันกับเดลี่เป็นยังไงเวลามันเจอกันอะ
แบบโอ๊ยเอาแรงไปไหนวะหมา
มันมันชอบเล่นกับเขาแต่เขาจะกัดเขาเขาแบบขู่อย่างเงี้ย
อ๋อ เดลี่มันตัวเล็กแต่มันแบบมัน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 นักเลงอะ
มัน มาใช่
แล้วมันโดดก็มันโดดโซฟาโดดโดด
ตัวเล็ก
แล้วแล้วหมาแล้วหมาตัวผู้
โดดโดดโดด
เป็น
ของแล้วหมาตัวสีขาวของพี่ฟุกอะ
ซับบี้
มันที่มันชอบกัดคนใช่ปะ
ใช่ ต้องอยู่ในกรงอย่างนั้นแหละ
มันตัวใหญ่จริงนะตัว
อืมแต่มันน่ารักมันรักเจ้าของ
มันแต่มันกัดคนนะ
อ่ามันรักเจ้าของมัน แล้วเวลาเดลี่มามาหาเวดวูดอะเดลี่จะพุ่งใส่
อืม
เวดวูดนี่ก็อยากเล่นกับเขาก็แต่ไม่เล่น
อื
ถอยหลังถอยหลัง
ม อืมกลัว
มันล่ำน้อยเวทวูดอ่ะ
กลัว
เอาไว้ดูอะไรนะ
ชอบ
มันล่ำ
มันล่ำดูแขนมันดี
ล่ำ
เกเวทวูด
มีกล้ามเนื้อน่ะไม่มีไขมันนะแม่
เกย์ปะ
มีมีมีกล้ามเนื้อ
เกเวทวูด
ไม่งั้นเหมือนเลยไม่มีไขมัน
มีกล้ามเนื้อมีไขมันเนี่ย
เอาหมดเหรอ
เอาหมดนะ โอ้ยเขาแต่งหน้าให้เหรอเดี๋ยวดูดิ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมดูดิเอามามามีดูก่อนนี่นี่นี่ดูดิ
กินอะไรแม่หูกระต่ายเหรอ
หูงัว
วัว
หูงัว
โอ้
อ่ะอ่ะเอาอะไรมาให้เขาเล่นอ่ะ
เอาอะไรมาให้ได้อีก
ดู ดู อืม ดู
ต้องตั้มกับชีต้องให้อันนี้
อืม
อือหืออืม
รุ่นรุ่นก่อนคือโยมากระโดดใส่เขาเขาใส่เสื้อตุ๊กตามา
อ๋อคิดว่าเป็นตุ๊กตา
อ่ากระโดดใส่เขาจะเอาจะเอาให้ได้อ่ะ จะเอาตุ๊กตาให้ได้อ่ะ
แม่แต่ไม่กัดอะไรอย่างอื่นเนาะกัดแค่ตุ๊กตาเนาะ
ไม่ แต่เมื่อก่อนตัดกัดกระเป๋าแบรนด์พี่ตูนพังเป็นไม่รู้กี่ลูกเขาเขาเอาไว้นอนข้างบนนอนข้างบน
รู้
แล้วก็กัดวาง
พอพี่ตูนเมาปุ๊บพี่ตูนวางกระเป๋าไว้ข้างล่างกัดไม่เหลือ
จบ
เสื้อแบรนด์เกือบอะไรกัดหมดเลย
โอ้ แม่แล้วตอนนี้ก็คือน้องข้างบนด้วย
อืม นอนกับแม่ต้อแล้ว
แต่ลงบันไดไม่เป็นนะ
ไม่เป็น
ต้องอุ้ม
อุ้ม
อ๋อขามันสั้นไง
ต้องอุ้ม แม่ต้ออายุเยอะ
ไม่
มันเหมือนตัวจริงๆเนาะ
กว่านี้แล้วทำไงอ่ะ จะอุ้มไหวเหรอ
มันล่วงจากชั้นบน
เฮ้ย
โอ้ย
ลงมาชั้นล่าง
มันก็เลยฝังฝังใจเหรอ
กลัว
ห้องพี่ตูนลงมาห้องพี่เอิร์ก
อ๋อนั่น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 
เออแล้วมันก็
แล้วคือ ชั้นบนสุดเหรอ
ใช่ แล้ว
ชั้นบนสุดเหรอ
ฉันแล้วทีนี้มันเข็ด
แล้วเนี่ย เออ
มันเข็ดพี่ตูนเล่าให้ฟังมันเข็ดมันไม่กล้าขึ้น
อืม
เห็นกระไดบ้านไม่กล้าขึ้น
เมื่อก่อนมีสองตัวนะชื่อพี่เบียร์กับเวสบู
เออวิเวียนไปไหน
ใช่เบียน
เองแล้วเดสมอรี่
อ๋อวิเวียนกับเวนวูวิเวียนพันธุ์อะไร
ใช่ตัวสีขาวตัวกันขึ้นมาสองตัว
พันเดียวกัน
แก่เหรอ
พี่ตูนพี่ตูนซื้อมาสองตัวคู่กันพี่เบียร์กับเวสบู
แก่เหรอแม่
พันสีดำ
ไม่เกลียดว่าชื่อเอง
แก่เหรอ ป่วย
หมาจตุจักรหนูนึกออกปะ
อืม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 เข้าใจ
อีตัวนี้มันแกะมันมันมัน
มันถึก
มันถึก
หมาจตุจักรมันจะสุขภาพไม่ค่อยดี
มันถึก แล้วอีตัวเนี้ย
มันโลกเยอะ
ป่วยพี่ตูนก็เอาเข้าโรงพยาบาลเลยแต่ตัวนั้นไม่ได้เป็นอะไรอยู่เลือดออกจมูกตาออกออกแล้ว ตุยไปเลย
พูดร้องไห้ไหม
ร้อง
อืม
ร้องไห้แล้วก็เสียใจเขาให้แทนก็ไม่เอา น้องน้องบอกว่ารักไปแล้ว ซึ่งเลี้ยงตัวนี้ดีกว่าเขาไง
เอามาเขียนตัวเล่นกันหรอเล่นตัวอย่างตัวนี้นะ
เส้นตัวใหญ่แล้ว
ตัวเล็กไงเราตัวเล็กมาเราตัวเล็กมาก่อน
อืม
เนาะ
เออ
พูดเอาไหม
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าวมาหาอะไรแถวนี้เนี่ยคนสวย
สวัสดีค่ะ walk มีฟิลอีกแล้ว
มีฟิวสวัสดีหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็
เดินกระดากระดา
เดือนกรกฎาคมแล้วไม่ต้องลงทุกเดือนเหรอ
ฮะ
ลงทุกเดือนเหรอ
อุ้ยแบตจะหมดดงทุกเดือนสิคะ vlog อะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ ก็เห็นแบบลงเมื่อไหร่ก็ลง
ลงอยากลงเมื่อไหร่ก็ลงแต่แม่ตอนลงทุกเดือนทุกสิบห้าวันด้วยซ้ำสิบห้าวันบ้าง
สรุปเดือนหรือสิบห้า สิบห้านะสองอาทิตย์เหรอ
สิบห้าวันบ้างแล้วแต่
ก็แล้วแต่สุดท้ายก็แล้วแต่ว่าจะลงเดือนหรือจะลงอาทิตย์
แล้วแต่พวกหนูจะมาให้ถ่ายไหม
แม่ต่อยังไง วันนั้นเห็นมาทำแกงเขียวหวานนั่นเหรอ
อร่อยมาก
หรอ
แล้วแบบทำมั่วๆเนาะทำเหมือนอาอะไรนะ บีบอกว่าแม่ทำเหมือน ช็อกโกแลตดูไบเลยทีแรกทำไปทำมาเป็นแกงเขียวหวาน
เนี่ย โอ้ยเป็น
ก็ทีแรกมันดำใช่ไหมล่ะเพราะว่า
เออแล้วดำจากอะไรอ่ะ
ดำจากที่เราใส่แค่ หัว
แล้วเหมือนช็อกโกแลตดูไหม
หัวเรายังไม่ได้ใส่ ใส่หางเรายังไม่ได้ใส่หัวนึกออกปะพอเราใส่หัวที่หลังมันก็
เออ ถึงมาเนาะ
อ่ามันก็ถึงมาไงมันก็มี feel ไง
ช็อกโกแลตดูไบ
ฟิลทำ
วันนี้แม่ต้อทำอะไรบ้าง
วันนี้เหรอคะวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยน้องรู้จักทำงานบ้านเก็บกวาดบ้านอย่างเดียว
ชิวๆเนาะ
ชิวๆแล้วก็มันเหมือนว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยก็คิดว่าน้องไม่ได้ออกไปทำงานก็เลย
ออกเวอร์
อืม ไปทุกวันงานเยอะไหมหนูอะ
เยอะแม่เมื่อคืนก็เพิ่งโชว์มา
ไปช่วยที่ไหนมา
โชว์ที่เอ็มโซเฟียโชว์ที่ House of Hills
แพอะไรนะ ทำ
House of Hills เป็นบาร์บาร์แรง
ทำ ไขมันหมดแล้ว
ยังนะอีกนิดหนึ่ง
ไม่มีเหรอ
อีกขยักหนึ่งสองวันสุดท้ายสองวันอันตรายนี่แหละตัวชี้ชะตาว่าคุณจะได้อยู่ไหมในวงการนี้ต่อไป
จริง หนูได้อยู่ไหม
หนูต้องได้อยู่อยู่แล้วคุณต้า
อืมหนูเป็นเจนซีอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
อืมและอีกอย่างหนึ่งคือพายมันปีนี้คือ เหมือนจะร้อนเนาะ อากาศร้อน
ร้อนมากวันนี้ก็ร้อน
อืมอากาศมันร้อนเพราะว่าคนอยู่บ้านรู้เลยอะว่าร้อนหรือไม่ร้อนอะ
ทำไงได้อ่ะ มันฮอตแต่ว่ารถติดมากเลยนะ
วันนี้วันอาทิตย์ไง
วันเสาร์
อ๋อวันนี้วันเสาร์
วันเสาร์คนออกไปเที่ยวกันสิ้นเดือนด้วย
อุ้ย บ้านแล้ว แม่ต้องคิดว่าเป็นวันอาทิตย์
วันเสาร์แล้ว
วันเสาร์
ทำไมถึงคิดว่าเป็นวันอาทิตย์ล่ะ
ทำไมไม่มีใครบอกฉันเลยวันนี้ไม่มีใครบอกแม่ต้อเลยว่ามันเป็นวันเสาร์
จริง
แปลกเนาะ ซึ่งนั่งไลฟ์สดอยู่ในตอตอ
อ๋อเหรอ
แล้วบอกว่าสวัสดีวันอาทิตย์นะคะแต่ก็ไม่มีใครบอกทุกคนก็เอออ
ไลฟ์ไปแล้ว ทุกคนก็เออออ ไม่มีใครเถียงเรา
อ้าวมันเป็นวันอาทิตย์เหรอที่ไหนได้เป็นวันเสาร์เมื่อวานวันศุกร์ นี้วันเสาร์เออใช่ศุกร์กับเสาร์มันจะติดกัน
แม่ต้อล่ะมีงานพรายมันไหม แม่ต้อเป็นกระเทย
ไม่มีแม่เป็นแม่กระเทยแม่ก็อยู่บ้านนี่แหละไม่ได้ไปไหนกับเขา
โอเค
อยู่บ้านเฝ้าบ้านนั่นเป็นเธอนี่ไงส่งของกันทั้งวันนู่นพัสดุนู่นเต็มบ้านนู่น คนเดียวนะ
ไม่ต้องเป็นแม่ค้าจริงๆ
พัสดุพี่ตูน
อ๋อเหรอขอยูทูบ
อืม
เราให้ชีใช่ไหม
ทั้งวัน พัสดุอ่ะพัสดุนางอะเยอะโอ๊ต คิดถึงก้อนแล่นเหรอ
ไม่เจอนานละสิไม่นานนะก็วันนั้นก็เพิ่งเจอกัน
แต่งตัวหวานจังเลยนะเนี่ย
วันนี้เป็นนักเรียนใส่แว่น
เป็นนักเรียน ก็พี่ตูนเป็นหรอ
ขิงมายังอ่ะ
มาแล้ว
ขิงข้างบนเหรอ
อยู่ข้างบน
แล้ว ใช่ไหมล่ะเซริวหลัง
มาแล้วเฟรดีมาก่อน
อยู่ข้างบนแล้วเหรอเพื่อนมาก่อนเหรอ
ยังไม่ถึงปีกรกฎาปีที่แล้วหนูยังเป็นเด็กฝึกงานจำอะจำได้ปะ
ฮัลโหลจำได้ฮัลโหลค่ะอยู่ไหนคะหนูอยู่ซอยสามค่ะพี่
เออ อ่ะเอลี่ยังไม่ถึงหนึ่งปีค่ะ
อ้าว ขิงสรุปกี่ปีแล้วกูจะต้องขึ้นเงินเดือนให้มึงอย่างเงี้ย
ยังไม่ถึงหนึ่งปีค่ะ
ว่าแล้วไม่ต้องไม่ใช่เอาแบบ
ไม่ใช่เอาแน่ๆ
อยากได้เวลาเป๊ะๆอ่ะ
เออเธอจะมาพูดเล่น
เมษา มึงเข้ามึงเข้าเมษาเหรอ
ใช่
เขาฝึกงานเมษา
เมษาฝึกงานหรือว่าหรือว่าเมษามาฝึกงานหรือว่า
เมษาวันที่หนึ่งมาฝึกงาน
นะ
ไม่เกี่ยวสิไม่นับฝึกงานสิรับ
ก็คือต้องทำงานกันแล้วล่ะ
รับ
กรกฎาหนูยังเป็นเด็กฝึกงานพี่ตูนอยู่เลย เออหนึ่งปี
ดีแล้ว
ไม่ได้นะคะความจำฉันดีค่ะ
หนึ่งคือถ้ารวมฝึกงานปีกว่าแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่รวมฝึกงานแต่ถ้าไม่รวมฝึกงาน
ไม่ถึง
หนึ่งปี
พูไม่ต้องเหมือนว่าหนูเพิ่งมาแล้วทำไม
ไม่มีได้ไง
ทำไมพี่ตูน
ทำไมคุณต้องมีเป็นพิเศษล่ะอ้าว นักเรียนไงครั้งแรกญี่ปุ่นล่ะ
กูไม่ได้
ไปนักเรียนญี่ปุ่นแต่งหน้าไปเลยเหรอแรกกับหรือว่าแค่นั้นเออมาได้ใส่เท้าเดียวกันเหรอ
อุ้ยไม่เป็นไรไปแลกที่นู่นก็ได้ลูก
นี่แป๊บเดียว
ไปแลกที่นู่นก็ได้
เออ
หลงโลกกระโดดเลยแฟนเออไม่ว่าอะไรบ้าง สวัสดีค่ะรถ เดินใช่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  นี่ก็ได้มานี่ ก็ได้มานี่ พูดภาษาอังกฤษนะมองเราอยู่นะ
นี่ใครมากันนี่
เอาไม่ต้องสวัสดีค่ะ
vlog อีกแล้วนะคะวันนี้ vlog อีกแล้ว
vlog อะไรคะเนี่ย
vlog มีฟิล
เรามีฟิลอีกแล้ว
เฮ้ยวันนี้ทำไมแต่งตัวสวยอะ
ทำงานสิแม่ต้อ
สวยทุกวันหรือเปล่า คือที่เขาแต่งหน้านี่เขาไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์หรือว่าอะไรนะคะ
หน้าจริงนะคะ
หน้าจริงเขาไม่ได้ใช้
หน้าจริงนะคะ
เอฟเอฟอะไรนะ
เอฟเฟกอะไร
หน้าจริงของเขา ไม่คิดถึง
ไปแล้วไม่ต้องไปทำผมดีกว่า
จ้ะ ทำเองหรือว่าไปไหน
ร้านเลย
โอเคค่ะ แวะมาทุกหลัง ตื่นเช้าอ่ะเขาก็อย่างนี้เลยนะ เขาไม่ต้องเอาแกงไก่มาให้เป็นไงนะ
คือจะบอกว่าอร่อยมากคือเราไม่ได้กินแบบว่าแกงไก่แบบๆแบบนี้แล้วเพราะว่าเราเป็นคนแบบว่าสาวนครสวรรค์เนาะ
บ้าน เออ
เพชรอะไรเงี้ย
ใช่
แบบว่าแกงไก่บ้านๆแล้วพอมากรุงเทพมันเป็นน้ำใสๆ
บ้าน ใช่ แล้วมัน
เข้มข้น
รสชาติมันเหมือนเขาเติมเติมแบบเติมให้อร่อยอ่ะ
ใช่
แต่เราเติมแค่น้ำปลา
เครื่องอ่ะมันแบบ
แกง
แกงมันเข้มข้นมันมีพริกนี้ไม่ไม่ห่วงเครื่องแกงไม่ห่วงแบบว่าขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอ่ะ
อ่ะแล้วมันจะถึงใช่ไหมมันจะกินถึงเนี่ย
เครื่องนงข้างในเขาใส่แบบ มากนะคะ
ไม่หั่นเลยค่ะโยนโยนเลย
จริงๆไม่ซอยนะคะ
ไม่ซอยไม่ซอย เหมียวโอ้ยด้วยเหมียวนั่น เหมียวนั่งเรียบร้อยมากนั่นนั่นนั่นเป็นบุตรดูติลูกนั่งเรียบร้อยมากเลยนะ เห็นไหม เอ๊ะเล่นได้เหรอ เล่นได้เหรอ เล่นได้เหรอเล่นได้เหรอลูกเอาเดินหนีแล้วเดินหนีแล้วเล่นได้เหรอชื่ออะไรนะ
ทิฟฟานี่ค่ะ
อุ้ยทิฟฟานี่ ทิฟฟานี่มันดูสิลูกทิฟฟานี่มันดูทิฟฟานี่ดิดูทิฟฟานี่ดิอ่ะ อ่ะไปดูดิปะปะ ไปดูทิฟฟานี่ดิปะ อ่ะทำไมเอ้าไปดูดิไปดูทิฟฟานี่ปะ ปะฝนมามืดหมด อืม แล้วหนูจะเอาหนูกินหมดหรือยังอะ
กินเพิ่งกินหมดไปเมื่อกี้
อ๋อหนูหนูเอาขนมจีนไหม
ไม่เอา
กินกับขนมจีนอร่อยมาก
ผมชอบกินกับข้าวสวย
เนี่ยเดี๋ยวกินกับขนมจีนนะอร่อย
ร้อนร้อน
แล้วไม่ต้องกินข้าวเหนียวหนูกับทุเรียน ไม่กินไม่กินมะม่วง
ไม่ปล่อยหนูไปหรอกไม่ปล่อยหนูไปหรอกไม่ไม่
ปล่อยไม่ได้ค่ะลูก
เขาเล่นด้วย
ปล่อยไม่ได้เขาเล่นด้วยทิฟฟานี่ดูดูอุ้ยทิฟฟานี่ตาแดงเหรอ ตาเป็นสีแดงเหรอสีสีน้ำตาลหรือสีแดง
ใช่ สีเหลือบแดง
เออนะจริงๆด้วย โอ้จ้องใหญ่เลยเหลือบแดงอ่ะน้ำตาลเหลือบแดง จ้องใหญ่เลยโอ้ยนี่น่ารักเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมลูกอ้วนเขาน่ารักนะ ฮะ มันเกิดใครอ่ะ
ไม่มีวันเกิดใครหรอก
พี่โบชอบพี่โบออกไปไหน
นะจ๊ะแบงลอนดอน
สวัสดีค่ะ
หาย
บล็อกบล็อกบล็อกเดินกระดกกระดา
กระดากระดา เดือนหน้าเหรอ
ถูก
คือจะบอกว่าเราเปิดต้นเดือนด้วยการต่อสู้แบบสดใสของสาว
เดือนหน้าค่ะ
แอล จี บี ที จบแล้ว Pride Month ไม่มีใครรักเราแล้วมันจบแล้ว Pride Month
แล้วดูรอยดูรอยเป็นผุดขวดดิ
ไม่พูดก่อน
ยังอยู่วะ
นี่แผลเป็นเนี่ย
โอ้ยนางแผลเป็นแผลเป็นลูก
ไอ้โรด
หนูไม่รู้เรื่องบอกดิ หนูไม่รู้เรื่อง เขาไปถ่ายอัน
โอ้ยฉันยังไม่ได้เห็นเอลี่ตอนผอมเลยฉันจะมาดูเอลี่ตอนผอม
อ่ะ ไปสิไปดูสิยังไม่ตื่นเลย
ตื่นแล้วมั้งตอบฉันเอลี่ผอมหรือยัง
ตอบแชทได้เหรอ โอ้ยวันนี้เป็นครอบครัวมาก
ครอบครัววินเทจครอบครัววินเทจแต่ว่าวินเทจที่นี่คือผิวหนังและใบหน้า
ผิวหนังและใบหน้าอะไรอ่ะ
ใช่วินเทจไงขรุขระไง
เออกูเรียบเนียน ค่ะ อีชีพูดได้แหละค่ะ
ไปไปไปครอบครัวครอบครัว
บูดไปไหมบูดมาช่วยยกของ
ช่วยทำอะไรได้
ทำตัวนี่อยู่นั่นแหละเฮ้ยตูด
ห้ามว่าน้อง
อะไรวันวันไม่ทำอะไรก็กินนอนกินนอน
ไอ้อือ
ไม่ได้ไม่ได้
อ้วนก็อ้วนตาก็โต
ไม่ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนบอกสิลูก โอ้ยวอล์กวันนี้ได้ฝึกงานมาบ้าน
ต้นบ้านไม่มีเจ้าของบ้านก็แอบต้น
อันนี้ฉันนี่ค่ะเจ้าของบ้านเลยค่ะ
เฮ้ยมันต้องไม่รู้หรอก
<laughs> เด็กฝึกงานพี่ตูนนะคะเด็กฝึกงานเยอะมากช่วงเนี้ยเห็นแล้วว่าใครมา
ใครเอ่ย
โอ๊ยทำไมถึงมาได้เนี่ย
ที่ตุนเรียกตุน
ไปไหนกันนะ
<laughs> ไปถ่ายงานอะไรนี่แหละหนูก็ไม่รู้เลย
ถ่ายงานอะไรอะ
ฮะ
ถ่ายงานบล็อกวันนี้สวัสดีบล็อกก่อนบล็อกเดินกระดักกระดา
สวัสดีครับว่าผมวันนี้เดือนกรกฎาใช่ไหม
อ่ะแนะนำตัวแนะนำตัว
เหมือนพูดนะ
มา <laughs> มาถ่ายงานกับไม่โต้หลายรอบแล้วแนะนำตัวสิอ่ะ
ใช่ น้องตวงหรือเปล่า
บล็อกเดิน เออน้องตวงน้องตวง
น้องตวงแม่ตอหรือเปล่าอันนี้
เออ
ใช่ไหม
น้องตวงไม่โต้
แม่ตรงแม่ต้อหรือเปล่า
วันนี้มาเป็นอะไร
วันนี้มาถ่ายงานให้กับพี่ทูนนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่ใช่ถ่ายงานวันนี้หนูมาเป็นพระเอกลิเกเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่ลิเก ผมไม่ต้อจะเป็นลิเกเลยเนี่ยอันนี้เป็นเป็นแรปเปอร์นะครับผม swag
ฮะ เป็นแรปเปอร์
ใช่เป็นแนว swag แก๊กแรปเปอร์
อ่ะแล้วรถจะไปกี่คันหมดอ่ะ
หมื่นคันวันนี้แม่
แล้วเด็กฝึกงานก็สามคนแล้วอะ
เราจะเช่ารถสิบล้อกันไปวันนี้
อ่ะเด็กฝึกงานสามคนพี่ตุ้มคนนึง
สามคนเลยเหรอที่ฝึกงาน
สี่คน หนูคนนึงห้าคน
ก็นั่นแหละแล้วก็รถเช่ารถตู้ไปเลยอะ
อ่ะ มอไซค์ไง
มอไซค์เหรอแม่ต้อแล้วแม่ต้อขับให้ผมแล้วกันนั่นแหละหนูซิ่งไป
แว้นไปเลย เฮ้ยต้องเล่น TikTok แล้วล่ะโอ้
นะ
ชุดด้วยโอ้โห
ชุดเวอร์เลยเหรอคุณแม่
ทำไมทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ย
หา
แต่งตัวแบบเด็ก Gen Z เลยอะ
ใช่เขาเขาบีบมาว่าเป็นผู้นำเทรน
อ๋อเป็นผู้นำเทรน
ใช่แล้วหนู
เทรน Gen Z ใช่ไหม
ใช่แล้วแล้ว
อ่าอ่า
แต่แม่ต้องมีอะไรให้หนูกินด้วย
วันนี้ไม่ต้องมีปลาสลิดค่ะ
โอ้ย
ไม่รู้ว่าหนูจะมาเนาะถ้ารู้ว่าจะมาก็คือทำกับข้าวแล้ว
ใช่ไหม
แล้ววันจันทร์วันจันทร์มาไหมวันจันทร์ส้มตำ
น่าอะไร วันจันทร์เหรอวันจันทร์เท่าไหร่อ่ะ วันจันทร์หน้าได้
เออเออเออ
แต่หนูชวนไปเรียกอะ
มามา
เนาะ
ได้ได้
เนาะคุณแม่เจ้าเนาะ
ได้
เล็ก
มามาทำเจต้อเจครัวเจต้ออืมครัวเจต้อวันนี้
อันนี้ก็คุกกิ้งเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องเอาขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้มันจะหลุด เอาขยะไว้ทำไม อ่ะ pose pose ค่ะ ให้ดู fierce เวียดปัง อ่าถูกต้องถูกต้อง and ค่ะ and อ่า yes คืออย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ and แฟชั่นดีไซน์ค่ะ
มาดิหรอ
มามาดูแฟชั่นดีไซน์
จากไหนคะ
แต่งลุคให้กับพี่ตูนเอลลี่ในวันนี้นะคะ คือลุคปังมาก เออเออเออผมสวยนะคืออะไร ค่ะพี่โอ อ่ะเราเป็นไงดีอะไรคะ
ใส่ไม่ได้
อืมแล้วก็
อุ้ยแล้วจะเอาไปถ่ายแบบพรุ่งนี้เย็ดแม่งเลย
เอาของกูไปถ่ายก่อนไหมล่ะ
แกมีไซส์ใหญ่หรอ
แกใส่อะไรอ่ะแกลองใส่พวกนี้ไหมวันเอกอ่ะ
ฉันสี่
โอ้โห
ไม่ต้องอาจจะต้องช่วยหา
สีใหญ่เนาะ
หาอะไรคะ
หาไม่เจอ
หนูหาอะไร
แกน้ำหอมอ่ะ
เสื้อ
เสื้อสีอะไร
ฟ้า อีหญิงเที่ยวป้ากูใส่ไม่ได้
มามามา
ที่ใส่ไม่ได้
โอ้ย ไม่ใช่ลิ้นมากเลยอ่ะ
เป็นอะไรนะ
เจ็บลิ้น
เออลืมบอกว่าซื้อยาให้เอาไหม
อ้าวแล้วซื้อให้ยัง
ยังไม่ได้ซื้อฉันจะออกไปซื้อยาอยู่
เออไปซื้อ
แต่ร้านปิดยังอะ
ห้าทุ่มแล้วอะแต่แต่ฉันกำลังจะ
ปิดไหม